สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกท่าน วันนี้ ทางบริษัทจะมาสอนท่านสมัครสายงานด้วยตัวเอง โดยสามารถเข้าที่ Line Call Center ได้เลยและจะพบเมนูดังนี้ ให้กดที่เช็คระบบสายงานของท่านได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าสู่ระบบสายงานของท่านจะพบหน้าต่างบานนี้ให้ท่านใส่รหัสสมาชิกและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะพบหน้าต่างบานนี้ ให้กดไปที่ Binary เพื่อเข้าผังสายงานของท่านค่ะ นี่คือหน้าตาผังสายงานของท่านนะคะ แล้วด้านล่างจะเป็นลูกศรทางซ้ายมือและทางขวามือ ในการสมัครสายงานท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะกดที่ลูกศรทางซ้ายหรือทางขวานะคะ เพื่อสมัครสายงานต่อ ในกรณีนี้ทางบริษัทจะยกตัวอย่างในการบีบขวากดลูกศรทางขวามือนะคะ เมื่อกดลูกศรทางขวามือจะเป็นช่องว่างและลูกบวกให้กดทางขวาค่ะ กดเข้ามาแล้วใส่ข้อมูลผู้แนะนำคือรหัสสมาชิก และกดตัวสีน้ำเงินด้วยนะคะ เมื่อกดแล้วจะเป็นด้านล่างต่อก็คือประเภทสมาชิก สามารถเลือกได้ว่าสมัครเป็นบุคคลธรรมดาหรือต่างชาติค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะเป็นข้อมูลการสมัครสมาชิก นี่คือข้อมูลการสมัครสมาชิกของท่าน ท่านสามารถเลือกดูได้เลยค่ะ และท่านสมาชิกทุกท่านรบกวนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและถูกต้องทุกช่องด้วยนะคะ นี่คือข้อตกลงในการสมัครสมาชิก ท่านสามารถอ่านได้เลยค่ะ หากอ่านเรียบร้อยแล้ว ท่านอย่าลืมกดติ๊กคำว่าข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับข้อตกลง หลังจากนั้นกดที่สมัครสมาชิกได้เลยค่ะ เมื่อกดมาหน้านี้แล้วจะขึ้นหน้านี้ ให้ท่านคัดลอกรหัสชื่อของท่านและรหัสผ่านไว้ได้เลยค่ะ และสามารถไปวางไว้ช่องไหนก็ได้ เพื่อเป็นการบันทึก และกดตกลงท่านจะเข้าสู่หน้านี้เหมือนเดิม และสามารถกดไปยังลูกศรที่ท่านเพิ่งสมัครเมื่อสักครู่เพื่อดูรหัสใหม่ได้เลยค่ะ และนี่คือรหัสใหม่เมื่อสักครู่ที่ท่านเพิ่งสมัครไปนะคะ ทางบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะคะ ขอขอบคุณค่ะ